อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม ฝีกานั้นบังเกิดในค่ายพิษนั้น10จำพวก หนึ่งอันการฟ้องสมุทร สองอันการเหลี่ยมสมุทร สามอันการทำสมุทร สี่อันการทำวาย ห้า การคายละหลอกแก้ว หกอันการทุ่ม เจ็ดอันการทำ แปดอัน คายมะเร็งตาม้อย เก้าอันคายมะเร็งปากหมู 10อัน คายมะเร็งเปลวไฟฟ้า หกอัน ฝีกานั้น6ชนิดหนึ่งอันการมะเร็งนาคราช สองอันการฟองสมุทร สามอัน การ ตะพองพลัม สี่อัน การแม่ตะนาวห้าอันการตะบองชนวน หกอันการตะบองการ เจ็ดอัน คายกระโดง คายการมีเสจำพวก หนึ่งอัน คายกระโดงไฟ สองอันคายกระโดงแกบ สามอันคายกระโดงน้ำ สี่อัน คายกระโดงหิน แปดอันคายขดคายแห้งนั้นมีสองจำพวก หนึ่งอัน คายขด สองอันคายแงน เก้าอัน คายวัดอัน มีสองจำพวก หนึ่งอันคายวัดหน่อย สองอันคายวัดใหญ่ 10อัน คายกันคายกำเดาอันสองจำพวกอันมีหนึ่ง คายกำเดาหน่อย สองอันคายกำเดาใหญ่11อัน คายสามฤดูอัน สามจำพวก หนึ่งอันคายขี้มันตาฤดู สองอันคายหวาสั้นตาฤดู สามอัน คายเฮมันตาฤดู คายผิดคายกานั้นมี21จำพวกหนึ่งอัน คายอีดำ ลักษณะอาการพุทธอัน พุทธเป็นแผ่นขนาด1-2 นิ้วบางที่พุทธขึ้นมาเท้าใบเทียน ใบผุดซ่า ขึ้นตัวทั้งตัว พุทธขึ้นเป็นสีดำ เรียกว่าคายอีดำ อาการจับมัน ให้จับมือเท้ามือเย็นเท้าเย็นตัวร้อนเป็นเปลวไฟ ตาแดงเป็นโลหิต ปวดศีรษะร้อนเป็นตอนเย็นเป็นตอนไม่เสมอกัน บางที่จับตั้งแต่หลุงถึงเที่ยงคืน บางที่จับตั้งแต่เที่ยงจนค่ำ บางที่ จับตั้งแต่ค่ำจนหลุง ไข้อีแดงนั้นลักษณะอาการพุดนั้น พุดขึ้นมาเหมือนกับไข้อีดำแต่ว่าเป็นเม็ดสีแดงเรียกว่าไข้อีแดงอาการจับมัน อาการเหมือนไข้อีดำ แต่ว่าไข้อีแดงนั้นอาการเบากว่าไข้อีดำ สามมันไข้บานดำลักษณะอาการพุดนั้น พุดขึ้นมาทาวงสบามอน ทาวใบพุทราขนาด 1-2 นิ้ว พุดขึ้นมาเป็นสีดำขึ้นมาครึ่งตัวถ้าพุดขึ้นมาทั้งตัวสีดำ ดังพ้นลูกว่าสุก สีดังข้าม สีดำดังมึก ถ้าพุดขึ้นมาทั้งตัวดังกล่าวนี้อาจตายได้ อาการจับมัน จับ เท้าเย็นมือเย็น บางที่มือร้อนเท้าร้อนตัวร้อนเป็นไฟ ปวดที่ตัวร้อนเป็นเปลวปวดที่ศีรษะตาแดงร้อนในอกเชื่องซึม ทำผิดภายใน ถ้าชายากระทุงพิษไม่ออกกัน ให้ร้อน ให้กระหายน้ำบางเทียนให้ลิ้นกระด้างข้างแข้ง เสียนคายบ้านแดงลักษณะอาการนั้นเหมือนคายบ้านดำแต่สีแดงนั้นบอกว่าสีดำ อาการอื่นๆนั้นเหมือนคายบ้านดำ 5คายกระดานหิน ลักษณะอาการพุดนั้น พุดขึ้นมาที่ต้นขาทั้งสองข้าง เป็นวงเกี้ยวกายมี เป็นพ้นสีวาสีข้ามสีตำลึงสีตำลึงซุกหรือสีมึกหานคายกระดานหินลักษณะอาการพุดนั้น พุดขึ้นมาที่ต้นขาทั้งสองข้าง เป็นวงเกี้ยวก็มี เป็นพ้นสีวาสีข้าม สีพ้นตำลึงซุกสีมึก อาการจับมันจับไม่ตัวเย็นดังหินให้หลอนในก็ให้น้ำทำให้ลิ้นกระด้างข้างแข้งปากแห้งคอแห้งเสียงซึมทำผิดไอสรบถ้าจะรักษาให้รีบรักษาตั้งแต่ยังเป็นไม่ไหมถ้าเปื่อยออกมาแล้วรักษาไม่ให้ หกกัน คายมหาเมฆ ลักษณะอาการพุดนั้นถ้าพุดขึ้นมาในเนื้อที่ยังไม่ขึ้นนั้นสั้นท่านเถาพ้นจิงจอสุก เป็นเงา อยู่ในเนื้อ ยังขึ้นไม่หมดนั้น พุดขึ้นมาทั้งตัว มีสีดำ ดัง เมฆสีนินดำ อาการจับมัน ถ้าไม่ผิดเฉื่อมมั่วให้ลิ้นกระด้างข่างแข้งให้หอบให้สะอึกให้ปากแห้งให้ฟันแห้งให้ท่ายอุจจาระเป็นไอ้ท่ายอุจจาระปัสสาวะไม่รู้สึกตัวให้เฉื่อมเมาไม่เป็นเวลาไม่มีสติส้มหรือไม่มีสติส้มหรือดีให้สรบ 7นั้นค่ายมหานิน ลักษณะอาการเหมือนกับค่ายมหาเมฆ8นั้นค่ายระบุชาติ ลักษณะอาการพุทธนั้นพุทธขึ้นมาเป็นเม็ด เท้ากับเม็ดผักปังก็มีเท้าเม็ดเทียนก็มีเท้าเม็ดง่าก็มี เป็นเล่ากันอยู่ขนาด 1-2 นิ้วซี่ดังซี่ชาติขึ้นทั้งตัวอาการเจ็บอาการจับมันทำพิษให้เสื่อมมั่วร้อนในก็ให้น้ำให้หอบให้สะอึกกระทำผิดต่างๆ